ผมฮอยจากรายการสลัดเน่าเล่าข่าว การเมืองไทยที่ร้อนฉ่า แดงไม่ปนส้มเตรียมล้มน้ำเงิน นี่ไม่ใช่แค่การเมืองบ้านๆแต่มีกลุ่มอำนาจลับที่อยู่เบื้องหลัง ซ่อนในเงามืดชักใยทุกฝ่าย ใครคือผู้บงการตัวจริง ตามผมมาแกะไทม์ไลน์สุดพิสดารนี้กัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการเมืองไทยถึงวนลูปแตกหักไม่จบ มีเงามืดบงการอยู่หรือเปล่า มาดูไทม์ไลน์จากสลัดเน่าเล่าข่าวที่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง พฤษภาคม 2565 เรื่องเริ่มเดือดจากการซื้อข้าราชการราชทัณฑ์กับการเปิดโปงทุนลับนักการเมืองไทยบางคนในเขมรทำให้รัฐบาลแพทองชินวัตรจากเพื่อไทย สีแดง โงนเงิน สีส้มพรรคประชาชนที่สานต่อพลังเยาวชน ออกมากดดันหนัก เรียกร้องประชาธิปไตยเต็มใบด้วยการยุบสภา แต่มีข่าวลือว่ากลุ่มอำนาจลับนายทุนข้ามชาติผสมอดีตทหารที่มีสายถึงตะวันตกและจีนเทาจงใจปล่อยข้อมูลนี้ เพราะเพื่อไทยหักหลังเงินก้อนโต และทำงานเปิดคาสิโนไม่สำเร็จ กลุ่มอำนาจจึงคิดแผนเพื่อล้มเพื่อไทย 15-18 กันยายน 2565 บุ้ม แพทองวิจารณ์นายทหารไทยท่ามกลางวิกฤตชายแดน คลิปเสียงหลุดว่อน ใครตั้งใจสื่อสารไม่เป็น ใครบันทึก ใครปล่อย
ข่าววงในจากสลัดเน่าบอกว่า หน่วยข่าวกรองลับอาจอยู่เบื้องหลัง สงครามชายแดนให้ยืดเยื้อเพื่อเลี้ยงกระแสความคลั่งชาติ เพื่อบีบให้พรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินถอนตัวจากรัฐบาล อันตุ ชาญวีรกูล ตะโกน พอกันที รัฐบาลแพทองธารล่มไม่เป็นท่า พรรคประชาชนสีส้มประชุมลับ 1-2 กันยายน ตัดสินใจหนุนอันตุเป็นนายกชั่วคราว เพราะได้ข่าว อดีตนายกนักบิดมีดีลลับนายทหารใหญ่สืบทอดอำนาจ พรรคประชาชนจึงแลกสัญญาละลายสภาและประชามติรัฐธรรมนูญ แต่ทำไมสีส้มยอมจับมือสีน้ำเงิน มีกระซิบว่าเงินลับจากต่างชาติไหลเข้าพรรคประชาชน เพื่อให้ยอมเป็นหมากในเกมใหญ่ เอ๊ะ แต่นี่คือแผนของเพื่อใครที่สร้างสถานการณ์ทำลายส้ม เพื่อไทย เดือดจัด ประกาศไม่ปนส้มเด็ดขาด แต่เดี๋ยว มีรายงานจากสลัดเน่าว่าเงินลับพันล้านจากบัญชีในสิงคโปร์และหมู่เกาะเคแมนไหลเข้าบางสสแต่พอสืบต่อเงินของอดีตนายกซุกหุ้นมาดูสสเข้าร่วมกับภูมิใจไทย เดินแผนจับมือสองทาง สีแดงเล่นใหญ่ไม่ยอมง่ายๆ ยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ ข้อหาอันตุพัวพันสแกนด้านวุฒิสภา นี่คือการแก้แค้น หรือกลุ่มอำนาจลับจงใจให้ทุกฝ่ายตีกันเอง ข่าววงในจากสลัดเน่าชี้ว่า กลุ่มอำนาจลับประชุมลับในสิงคโปร์วางแผนรีเซ็ตการเมืองไทย เขาอยากให้แดงส้มน้ำเงินตีกัน เพื่อให้นายกหุ่นเชิดครองอำนาจต่อ ถ้าสภาละลายใน 4 เดือน อาจมีเลือกตั้งใหม่ แต่ถ้าล้มเหลว รัฐประหารเงียบอาจมาแน่ แล้วพี่น้องจะเลือกเชื่ออะไร คอมเมนต์มาบอกทีมสลัดเน่าด้วยนะครับ แชร์ข่าวนี้ให้โลกรู้ว่าการเมืองไทยอาจมีเงาดำซ่อนอยู่ ติดตามต่อที่ช่องนี้ สวัสดีครับ ข้อมูลจากสลัดเน่าเล่าข่าว 23 กันยายน 2565 และแหล่งข่าววงในที่ยังไม่เปิดเผย